สังคมยุคปัจจุบันเป็นสังคมยุคสื่อสาร สื่อมวลชนจึงมีบทบาทสำคัญในการเสนอข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ตลอดจนชี้นำความคิดของคนในสังคม สถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา เป็นหนึ่งในองค์กรสื่อภายใต้องค์กรของรัฐ ทำหน้าที่สนับสนุนภารกิจของรัฐสภา และเป็นอีกหนึ่งช่องทางการสื่อสารทางการเมืองของฝ่ายนิติบัญญัติ สื่อนิติบัญญัติจึงมีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการเมืองการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยเฉพาะเป็นกลไกเผยแพร่ความรู้ ข่าวสาร ด้านการเมือง เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง สร้างความเข้าใจอันดีระหว่างรัฐสภากับประชาชน จึงเป็นที่มาของการศึกษาวิจัยในมุมมองการสื่อสารทางการเมืองของสื่อนิติบัญญัติ กรณีศึกษาสถานีวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา
สวัสดีครับ กราบเรียนท่านอาจารย์ดร.ปะการังชื่นจิต ท่านอาจารย์ที่ปรึกษา ท่านอาจารย์ดร.วิลาสินีพิบูลเศรษฐ์ประธานสอบ ในครั้งนี้นะครับ กับผมนายธนากรธีรนนท์ เลขที่30นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง โครงการพิเศษหลักสูตรสำหรับนักบริหารรุ่นที่21นะครับ ขอเสนองานวิจัยเรื่องการสื่อสารทางการเมืองของสื่อนิติบัญญัติกรณีศึกษาสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะครับ อันดับแรกนะครับขอกล่าวถึงความเป็นมา และความสำคัญของปัญหานะครับ สื่อวิทยุและโทรทัศน์นับว่าเป็นสื่อสารที่มีการกำกับดูแลสูงสุดเมื่อเทียบกับสื่อสารมวลชนประเภทอื่น ด้วยเหตุผลดั้งเดิมที่ว่าทรัพยากร คลื่นความถี่ซึ่งมีในกิจการนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัดจึงเป็นภาระหน้าที่ของรัฐที่ต้องจัดสรรความถี่ที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เป็นธรรม สื่อวิทยุและโทรทัศน์ยังมีคุณลักษณะที่แตกต่างจากสื่ออื่นนะครับอ้างถึงอนันสลาอรนพ ณ อยุธยาปี 2556 ความแพร่หลายของประชาชนสามารถเข้าถึงได้โดยทั่วไปมีความเป็นสาธารณะและมีอิทธิพลต่อความคิดและความสนใจของประชาชนเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องกำกับดูแลและตอบสนองประโยชน์สาธารณะโดยเฉพาะในเรื่องการกำกับดูแลเนื้อหาที่ส่งผลโดยตรง ต่อประชาชน โดยเฉพาะในเรื่องการกำกับดูแลนี้ จะมีอิทธิพลอย่างมาก โดยอิทธิพลของสื่อนะครับอย่างโทรทัศน์ที่สามารถเข้าถึงและแทรกซึมในแต่ละครัวเรือน มีแนวโน้มที่จะทำให้ประชาชนและพลเมืองสามารถเข้าถึงข่าวสารหรือเป็นเพียงแค่ผู้บริโภค สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรในฐานะเป็นองค์กรหลักในระบบงานนิติบัญญัติ ในการปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนภารกิจของรัฐสภาและสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นหน่วยงานราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ด้านเลขานุการ ธุรการ หรือสนับสนุนบทบาทภารกิจและอำนวยความสะดวกในการดำเนินงานต่างๆแก่สมาชิกรัฐสภา กรรมาธิการ และบุคคลในวงงานรัฐสภา เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วให้เกิดประสิทธิภาพการให้บริการแก่ประชาชนในด้านนิติบัญญัตินะครับ งานวิจัยฉบับนี้ข้าพเจ้าในฐานะข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาตระหนักถึง บทบาทหน้าที่ในการสนับสนุนภารกิจของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร โดยได้นำมาศึกษาวิเคราะห์กระบวนการขั้นตอนและปัญหาอุปสรรค จากแนวทางการนำเสนอข้อมูลและปัจจัยความสำเร็จในการสื่อสารทางการเมืองของสื่อนิติบัญญัติ ที่จะทำให้เกิดความเข้าใจถึงสาระสำคัญของเรื่องดังกล่าวเพื่อนำความรู้ที่ได้เผยแพร่กับบุคคลในวงงานรัฐสภานักวิชาการหน่วยงานตลอดจนสื่อสารมวลชนที่เกี่ยวข้องและนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป คำถามในการวิจัยครับ 1. วิธีการดำเนินงานการนำเสนอข้อมูลของสื่อนิติบัญญัติในกลุ่มงานผลิตรายการวิทยุและกลุ่มงานผลิตรายการโทรทัศน์สถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาเป็นอย่างไรบทบาทหน้าที่ของผู้บริหารและผู้ปฏิบัติในการนำเสนอข้อมูลทางการเมืองของสื่อนิติบัญญัติเป็นอย่างไร สภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องต่อการดำเนินงานเป็นอย่างไรประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของวัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อศึกษากระบวนการขั้นตอนในการนำเสนอข้อมูลทางการเมืองของสื่อนิติบัญญัติในกลุ่มงานผลิตรายการวิทยุกลุ่มงานผลิตรายการโทรทัศน์ 2. เพื่อศึกษาบทบาทหน้าที่ของผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานในการนำเสนอข้อมูลทางการเมืองของสื่อนิติบัญญัตินะครับ และ 3. เพื่อวิเคราะห์สภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องซึ่งส่งผลต่อสมรรถนะในการดำเนินงานด้านการสื่อสารทางการเมือง ขอบเขตของงานวิจัยนะครับ 1. ขอบเขตงานวิจัยด้านเนื้อหา การดำเนินงานครั้งนี้นะครับเป็นการศึกษาและวิเคราะห์กระบวนการขั้นตอนในการนำเสนอข้อมูลที่มีปัจจัยส่งผลกระทบต่อการผลิตรายการและการเผยแพร่การดำเนินงานด้านสื่อสารทางการเมืองของสื่อนิติบัญญัติผู้วิจัยได้นำมาวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้กระบวนการวิจัยเชิงคุณภาพโดยแบ่งออกเป็น 1. ข้อมูลด้านปฐมภูมินะครับ Primary Data ได้แก่ข้อมูลข้อเท็จจริงจากการสัมภาษณ์แบบกึ่งโครงสร้างนะครับประกอบไปด้วยเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องในกระบวนการบทบาทหน้าที่ของผู้บริหารผู้ปฏิบัติหน้าที่ภายในกลุ่มงานในที่นี้นะครับก็จะนำแนวคิด 7S Framework เป็นกรอบแนวคิด ซึ่งจะมีองค์ประกอบสำคัญอยู่7ประการนะครับ ส่วนด้านต่อไปนะครับด้านข้อมูลทุติยภูมิข้อมูลทุติยภูมินะครับได้แก่การศึกษาด้านเอกสารบทความงานวิจัยเอกสารทางวิชาการข้อมูลการตีพิมพ์เผยแพร่ซึ่งสามารถเอามาใช้เป็นประโยชน์ต่อไปได้นะครับ ด้านประชากรบุคลากรภายในสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะครับ ทั้งหมดจำนวน 208 ท่านนะครับ ข้อมูลนี้ได้มาจากกลุ่มงานบริหารทั่วไปสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาอ้างอิงเมื่อปี 2564 นะครับ โดยผู้วิจัยคัดเลือกผู้ให้ข้อมูลสำคัญนะครับ โดยวิธีการสุ่มแบบเฉพาะเจาะจงจำนวน 10 รายนะครับ ประกอบไปด้วยรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่กำกับดูแล อดีตรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่กำกับดูแล ผู้อำนวยการสถานี อดีตผู้อำนวยการสถานี และผู้บังคับบัญชากลุ่มงานนะครับ แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ ด้านพื้นที่ก็คือสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานะครับ ก็จะอยู่ที่ซอยอารีสัมพันธ์ถนนพระราม 6 เขตพญาไทกรุงเทพนะครับ ด้านระยะเวลานะครับ ผู้ศึกษาเลือกวิจัยในช่วงเวลาเดือนมีนาคมถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ 1นะครับทำให้ทราบถึงบทบาทหน้าที่ของผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานนะครับ2นะครับทำให้ทราบถึงกระบวนการขั้นตอนในการนำเสนอข้อมูลทางการเมืองของสื่อนิติบัญญัตินะครับ3ทำให้ทราบถึงสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องซึ่งส่งผลต่อสมรรถนะในการดำเนินงานนะครับ4ข้อมูลที่ได้จากการศึกษาเนี่ยสามารถนำไปเป็นประโยชน์และปรับปรุงเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินการต่อไปแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง การศึกษาและวิเคราะห์การสื่อสารทางการเมืองของสื่อนิติบัญญัตินะครับได้ศึกษาหนังสือทางวิชาการต่างๆนะครับตลอดจน ได้นำความรู้ทักษะประสบการณ์ทำงานในสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภามาเป็นแนวทางและประยุกต์ใช้แก่การปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ 1. แนวคิดทางการสื่อสารทางการเมืองเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของวาทวิทยาการเมืองและจริยธรรมเป็นการนำเสนอโฆษณาชวนเชื่อ ดังนักวิชาการอย่างวอเรน เคจีนะครับและคณะได้ให้ความหมายของการสื่อสารทางการเมืองเขามองว่าการสื่อสารทางการเมืองเนี่ยเป็นกระบวนการ ทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนข้อเท็จจริงทัศนะความคิดเห็นตลอดจนประสบการณ์ทางการเมืองระหว่างบุคคล 2นะครับแนวคิดในการวิเคราะห์การเมืองตามแนวคิดการสื่อสารทางการเมืองนะครับอย่าง แม็กเครลนะครับได้ใช้กรอบแนวคิดเรื่องบทบาทหน้าที่ของสื่อสารมวลชนโดยอ้างอิงถึงบทบาทหน้าที่ซึ่งจะก่อให้เกิดกิจกรรมในความหมายของการเชื่อมต่อการชี้นำและการตีความนะครับเพื่ออธิบายความเป็นระบบของหน้าที่หลัก ส่วนต่อไปนะครับในส่วนตัวแบบการวิเคราะห์การเมืองนะครับตามแนวทางการสื่อสารทางการเมืองเนี่ยได้อธิบายการสื่อสาร กับการเมืองโดยทั่วไปมักอธิบายด้วยแนวคิดทั่วไปเกี่ยวกับการสื่อสารนะครับที่กล่าวถึงความหมายองค์ประกอบกระบวนการและธรรมชาติของการสื่อสารแล้วนำมาประยุกต์ใช้กับการเมืองอย่างอริสโตเติลนะครับได้กล่าวสรุปไว้นะครับประกอบไปด้วย ผู้พูดคำพูด แล้วก็ผู้ฟังนะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นแบบจำลองที่อริสโตเติลได้กล่าวไว้เป็นองค์ประกอบที่ส่งผลสำเร็จในส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของผลกระทบและแนวโน้มการสื่อสารทางการเมืองนะครับจากความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านการสื่อสารที่ได้พัฒนาการจนมาถึงยุคแห่งการปฏิวัติการสื่อสารเทคโนโลยีการสื่อสารนะครับจะเห็นว่าในยุคปัจจุบันนี้ ทำให้อุปสรรคด้านเวลาระยะทางหรือการติดต่อสื่อสารเนี่ยสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าผู้คนจะอยู่กันห่างไกลขนาดไหนนะครับ ก็ยังสามารถที่จะมองเห็นกันได้นะครับ พูดถึงการถ่ายทอดสด เพื่อให้เห็นในสถานที่ที่เกิดขึ้นในเวลาจริงเนี่ยทำได้แล้วนะครับ กรอบแนววิเคราะห์สภาพแวดล้อม ในองค์การนะครับ ในที่นี้นะครับ ผู้วิจัยก็จะหยิบยกกรอบแนวคิด 7S Framework มานะครับ คือลักษณะของกรอบแนวคิดนี้นะครับ ก็จะมองให้เห็นถึงว่ามี เรื่องโครงสร้าง เรื่องค่านิยม เรื่องรูปแบบ เรื่องระบบ เรื่องบุคลากรและกลยุทธ์และทักษะนะครับ ทั้ง 7 องค์ประกอบนี้นะครับ มันมีผลต่อการดำเนินการในการสื่อสารทางการเมือง ผู้วิจัยก็เลยหยิบกรอบแนววิเคราะห์นี้มาเป็นกรอบในการวิจัยนะครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ สำหรับการศึกษาเรื่องการนำเสนอข้อมูลทางการเมืองของสื่อนิติบัญญัตินั้นเนี่ยยังไม่มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ แต่จะมีผู้ศึกษาลักษณะงานที่คล้ายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวแปรทางด้านการเมืองและ การเปิดรับสื่อต่างๆ รวมถึงการมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่าง สิริสารผลนะครับ งานวิจัยเรื่องความพึงพอใจของผู้ชมรายการข่าวกีฬาสถานีโทรทัศน์ในเขตบางบอนนะครับ หรือจะเป็นของสุดารักษ์เนื่องชมพูนะครับ 2553 นะครับ วิจัยเรื่องความต้องการความพึงพอใจต่อรายการโทรทัศน์ของสถานีโทรทัศน์สาธารณะของประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ มนัสนันท์อภิรมย์วิจิตรนะครับ ในปี 2554 วิจัยเรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพลในการเปิดรับชมรายการข่าวบันเทิงของประชาชนทั่วไปในกรุงเทพมหานครนะครับ ข้อ 7 นะครับ กรอบแนวคิดในการวิจัยนะครับ จากการค้นคว้าผู้วิจัยขอนำเสนอแนวคิดการสื่อสารทางการเมืองมาประยุกต์ใช้เป็นกรอบการกำหนดแนวทางการนำเสนอการสื่อสารทางการเมือง ซึ่งประกอบไปด้วยโครงสร้างองค์กร สถานการณ์ภายในองค์กร การบริหารจัดการภารกิจและบทบาท ซึ่งอาศัยการบูรณาการของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง และแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในองค์กร เป็นกระบวนการสำคัญในการตั้งคำถาม มุ่งหาคำตอบที่จะนำไปสู่ผลสัมฤทธิ์และในการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาการวางแผนและให้เกิดประสิทธิผล การศึกษาเหตุผลเกี่ยวกับปัจจัยต่างๆ ที่มีผลกระทบที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการดำเนินงานของสถานีวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา เป็นการวิเคราะห์ภายในองค์กรนะครับ กรอบแนวคิดกำหนดขึ้นมานะครับ ก็จะมีเรื่องของกระบวนการขั้นตอนการนำเสนอข้อมูลทางการเมือง ภายในกลุ่มงานนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย การนำเสนอข้อมูล ระหว่างการนำเสนอข้อมูล หลักการนำเสนอข้อมูล บทบาทหน้าที่ของผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานนะครับลักษณะมีการวางแผน มีการจัดการองค์กร มีการควบคุม วิธีการปฏิบัติงาน การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อสมรรถนะในการดำเนินงาน โดยผ่านกระบวนการมานะครับ สู่ผลสัมฤทธิ์ก็คือ ผู้ปฏิบัตินะครับก็มีการนำเสนอข้อมูลต่อผู้บังคับบัญชาเสนอต่อผู้อำนวยการสถานีเสนอต่อเลขาธิการนะครับแล้วก็นำเผยแพร่นะครับข้อมูลทั่วไปในการศึกษานะครับก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างนะครับก็จะเป็นลำดับชั้นนะครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะครับจะอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะระเบียบวิธีวิจัยในการศึกษาเรื่องการสื่อสารทางการเมืองของสื่อนิติบัญญัติโดยภาพรวมนะครับของการกำหนดระเบียบวิธีวิจัยแบบ methodology นะครับผู้ศึกษานะครับได้กำหนดระเบียบวิธีวิจัยกระบวนการวิจัยแบบเชิงคุณภาพโดยการสัมภาษณ์และวิธีการรวบรวมข้อมูลมุ่งศึกษาการนำเสนอข้อมูลทางการเมืองของสื่อนิติบัญญัติและวิเคราะห์บทบาทหน้าที่ปัญหาอุปสรรคสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะครับ ประชากรกลุ่มตัวอย่างก็คือประชากรภายในสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะครับจำนวน208ท่านนะครับเครื่องมือในการวิจัยใช้แบบสัมภาษณ์ในการเก็บรวบรวมข้อมูลการศึกษานะครับแบบสัมภาษณ์1ชุดจะประกอบไปด้วยคำถามออกเป็น2ตอนนะครับคือข้อมูลทั่วไปในการสัมภาษณ์นะครับแล้วก็ประเด็นการสัมภาษณ์นะครับทั้งหมดจะมีอยู่7ประเด็นนะครับโดยแบ่งกลุ่มออกเป็นผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานนะครับ การตรวจสอบคุณภาพและของเครื่องมือนะครับก็คือการตรวจสอบคุณภาพเนี่ยภายหลังการเก็บรวบรวมข้อมูล ได้ตามวัตถุประสงค์แล้วเนี่ยผู้วิจัยจะดำเนินการตรวจสอบคุณภาพก็คือแบ่งออกเป็น1ข้อมูลประเภทเอกสารนะครับศึกษาตรวจสอบ ข้อมูลประเภทเดียวกันจากหลายแหล่งข้อมูลนะครับ2ครับข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์เชิงลึกนะครับผู้ศึกษาดำเนินการตรวจสอบด้วยการใช้คำถามเดียวกันหลายๆคนนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับผู้ศึกษานะครับจะนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษานะครับมาแยกแยะตามเนื้อหาสาระ รวมทั้งจัดหมวดหมู่ตามวัตถุประสงค์ตามประเด็นที่ทำการสัมภาษณ์นะครับเพื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้วจึงนำมาวิเคราะห์ ข้อมูลเชิงเนื้อหาตามหลักตรรกะโดยที่จะเทียบเคียงกับแนวคิดทฤษฎีเพื่อนำเสนอเนื้อหาให้เกิดความสมบูรณ์และชัดเจนในรูปธรรมเป็นการให้เหตุผลโดยอาศัยข้อมูลเชิงประจักษ์ จากการนำเสนองานวิจัยตัวของผมนะครับก็หวังว่า ในงานวิจัยที่มีความ ต้องการที่จะศึกษาเพื่อหาแนวทางการดำเนินงานในการสื่อสารทางการเมืองของสื่อนิติบัญญัตินะครับผลงานวิจัยเล่มนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับองค์กรหน่วยงานและสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภามีความมุ่งมั่นในการที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนเพื่อเป็นประโยชน์ในด้านการเมืองการปกครองข่าวสารเกี่ยวกับนิติบัญญัติ สุดท้ายนี้ครับก็ผม ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.ปะการังชื่นจิต ท่านอาจารย์ที่ปรึกษาและท่านอาจารย์ดร.วิลาสินีพิบูลเศรษฐ์ท่านประธาน สำหรับวันนี้ครับผมนายธนากรธีรนนท์ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและขอลา ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ